ใครก็ตามที่เลือกผ่านขอให้เป็นเกย์ วันวันนี้เป็นวันที่สี่กุมภาพันธ์ ปีสองห้าหก สองห้าหกอะไรวะ สองห้าหก เดี๋ยวผมขอทำการหยุดสักพัก หยุดวิดีโอสักพัก เดี๋ยวมาบอกว่าภายในวิดีโอเนี่ยผมอาจจะพูดผิด เรื่องวันฮาโลวีนนะจ๊ะ ซึ่ง มันไม่ใช่วันฮาโลวีน มันคือวันวาเลนไทน์ เออ ในคลิปมันก็พูดผิด เบอร์เบอร์หน่อย เพราะ คลิปที่อัดไป มันเที่ยงคืน มัน มันดึกแล้วจริงๆ มันเลยแบบสมองคิดไม่ออกไปไม่เป็น เลยพูดมั่วๆไปงั้นๆแหละ ก็ ขอให้โชคดีสนุกไปกับวิดีโอนะครับฟู ซึ่งตอนนี้มันจะใกล้ปีใหม่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ปีใหม่ ใกล้จะ เข้าสู่ วันฮาโลวีนแล้ว ใช่ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี่แหละ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ วันฮาโลวีนตอนนี้มีใครมีคู่กันหรือยังเอ่ย ซึ่งถ้าไม่มี ก็ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า กูก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มี แล้วก็ไอ้ไอ้คนข้างๆตัวนี้ก็เป็นตัวกูอีกเวอร์ชันหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ไหม จุบมั่ว เนี่ย เนี่ยกูมีคู่แล้วเนี่ย เนี่ยคู่กู <laughs> มีคู่กันหรือยังเอ่ย แหม นี่ อิจฉาดิ แบบ อิจฉาดิ อิจฉาดิ มีคู่กันหรือยังเอ่ย ตอนนี้ใกล้จะหาเขาลูกวีแล้วนะ อืม ลงคลิป เออไม่ใช่ลงคลิป ทำ ทำไว้ล่วงหน้า <laughs> เออไม่มีอะไรละ ขอให้โชคดี ในวันฮาโลวีน วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ในปีใหม่นี้ ขอให้มีความสุข แล้วก็ หาคู่ไวๆนะจ๊ะ จุบมัว